พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆเกมเศรษฐีทุกๆคนนะครับ ก็วันนี้จะมารีวิวจี้ใหม่นะฮะเป็นจี้ อุปกรณ์เขียนแบบปลอมนั่นเองนะครับ ก็จะเล่นเป็น อีเจี๊ยบเลียบด่วนแล้วกันครับเราจะมาอยู่ในเดี่ยว4นะครับอ่ะลองดูครับเดี่ยว4เนาะ เจี๊ยบเลียบด่วนเรา จัดไปลูก ฮะลุยต่อครับผม ก็จะเล่นเป็นสายล้มเนาะเล่นอีเจี๊ยบ เราจะใส่เป็นแปน ตัดนางฟ้าของเรานะฮะ ตัดนางฟ้าแล้วก็ หมวกออกเกาะ แล้วก็เป็นจี้ใหม่แล้วกันครับ จี้เนี้ย มันเขียนทับซ้อนมากเลยอะคือแบบเอาง่ายๆครับคือเราไปตกเมืองเขาเนี่ยเราจะยกเมืองคูณของเขามาไว้ในเมืองเรานั่นเองนะครับ สมมติเมืองเขาอะคูณ80อะเราไปตกปั๊บจี้นี้ออก จะย้ายเมืองนั้นมาอยู่ในเมืองเราครับไอ้คูณ80อะแล้วเราก็จะจ่ายเงินแบบถูกๆอะประมาณนั้นเนาะ มีดูดแล้ว มีพินัยกรรมอยู่ในตัวแล้วก็ต้องใส่เป็น แพงๆแล้วกันเนาะใส่หมีแล้วกันครับเนาะหมีป้องกันไหม หรือจะหลุมดำก็ได้เนาะหลุมดำตกเมืองตัวเองดีกว่าเมืองคูณฮะ อ่ะฮะเดี๋ยวไปลุยต่อเลย ก็จะได้เป็นแมปน้ำแข็งแล้วกันครับ แมปน้ำแข็งของเรา ฮะเดี๋ยวสี่นะผมว่าเล่นดีนะจี้เนี้ยเคยเอาไปเล่นอยู่ตาหนึ่งครับคือแบบ ย้ายเมืองเขามาแบบ โอ้โหแบบดีอ่ะ เด็ดเลยจี้นี้นะเด็ดมาก อ่ะฮะลุยต่อ โอ้ CEO อ่ะเนี่ย เหมือนจะเจอแคนนะ กดดิพี่ <coughs> คือเราใส่จี้นะครับคือเราไม่ต้องใส่ กล่องบินก็ได้มั้งเพราะเมืองเราไม่แพงครับไปตกเมืองเขาก็ดูดเมืองคูณมาใส่เมืองเราอะ คือแบบเป็นจี้ที่เกรียนนะจี้นี้เป็นจี้ที่เกรียนมาก นะครับ เป็นจี้เกรียนแบบเกรียนโคตรๆอะ ควรมีติดไว้นะครับจี้นี้ควรมีติดเอาไว้ เดี๋ยวจะออกกันทำไมวะพี่ เนี่ยออกกันหมดเลย เฮ้ย กดเถอะพี่ กดมากดมา กดเถอะกูไหว้แล้ว เฮ้ย โอ้ยรอพี่แกสุ่มการ์ดนางฟ้านะฮะ เฮ้ย โอ้สุ่มการ์ดนางฟ้านานจัง อ่ะลุยครับกว่าจะกดได้ อ่ะเจออีอันนะฮะอีอันบัฟยังไม่หมดด้วย ใส่จี้เมืองคูณมาไหมเนี่ยไม่มีแปลนเนาะ อ่ะฮะไอ้นี่ใส่เมืองคูณมาเดี๋ยวเราจะไปลองตกเมืองเขาดีกว่านะครับ อ่ะไหวอยู่ว่าไหวอยู่ น่าจะไม่หนักเท่าไหร่เจอ นะเดี๋ยวเราจะมาดูว่า 70% เนี่ยจะออกดีไหมนะฮะ แต่ 70% เนี่ยน่าจะออกดีอยู่นะ มีบ้องกัญชาด้วย <laughs> บ้องกัญชาติดเกต10แล้วกันครับ อ่ะ6ซะงั้นน่ะ งั้นเดี๋ยวเราเล็ง10แล้วกันเนาะ10แล้วกันฮะได้ไหม โอ้11แลกเมืองเหรอแลกเมืองแลกเมืองไม่แลกดีกว่า ไม่ได้เล่นอีเจี๊ยบนะรู้สึกว่าทอยเน่าเนี่ย <laughs> ทอยเน่าเหมือนกันอีเจี๊ยบ ไม่ได้แตะนางนานอะ แต่เจอจี้เนี้ยไปเนี่ยครับเราจะเสียเปรียบอยู่นะเจอบ้องกัญชาติคิตตันเนี่ย คือเขาเดินผ่านแล้วเขาก็ดูดเงินเราได้อะ เป็นอีกหนึ่งจี้ที่เกียร์นะครับจี้นี้ อ่ะ เขาตกเมืองคูณ2แล้วเดี๋ยวผมจะลอง จะลองเหยียบดูนะว่ามันจะย้ายเมืองคูณหรือเปล่านะ เขาจะสร้างอะไรมาตรงไหนอะ สร้างตรงนี้ งั้นเดี๋ยวผมจะลองทอย4นะครับ ผมอยากจะลองดูว่ามันจะย้ายเมืองคูณไปจริงหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูด้วยกันเนาะ4ย้ายไหมเมืองคูณ ไม่ย้ายนะไม่ย้ายนะไม่ย้ายขาดด้วยอีเหี้ย ใช่ไหมเหมือนจะต้องย้ายเมืองคูณใช่ไหม หรือว่ามันต้องเป็นเมืองคูณ4วะเมืองคูณ2นี่มันไม่ได้ปะ งั้นเดี๋ยวเราต้องไปเมืองคูณ4มั้ง เมืองคูณ2น่าจะไม่ได้อะ เอาใหม่เนาะเอาใหม่ โอ้ยไม่มีเงินแล้วตอนนี้ไม่มีเงินใช้แล้ว12แล้วกันเนาะ ไปเลย แล้วหมวกดำมาออกตานี้ ฮะทุ่มสุดตัวแล้วกันเนาะได้หรือเปล่าโอ้โห ไม่ได้ด้วยงั้นไปสัก9ไหม ลุ้นแปนออกแล้วกันครับจังหวะนี้ ออกไหม ออกหน่อยโอ้ลูกออกหน่อย อุ้ยไม่เด้งด้วยรอดตาย เดี๋ยวผมจะลองทอย10นะครับจะลองดูดเมืองคูณเข้ามาหน่อย จ่ายมาจ่ายมาอูบินน่ะ เฮ้ย ขอเงินหน่อยไม่ได้เหรอ แช่เมืองกูมีเครื่องอ่ะ อย่านะอย่าแช่ โอ้โหชิบหายเมืองนู้นก็น่ากลัวนะฮะ เซตนี้เราไม่มีกล่องบินนะครับจะหนักอยู่เหมือนกันนะเซตนี้ แต่เรามีหลุมดำนะครับดักช่องบินได้อยู่ ใครบินก็น่าจะเสียเปรียบเราอยู่อะ แต่ต้องลองดูฮะเดี๋ยวผมจะลองทอย10แล้วกันเนาะจะลองดูดเมืองคูณเอา จะออกหรือเปล่าเหอะ นะฮะทอย10ออก8อ่ะเบิ้ล2ได้ไหม ออกปะ ไม่ออกนะฮะไม่ออกเลย <laughs> เฮ้ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ 70% เลยนะเว้ยไม่ออกเลยเหรอ2ตาติดแล้วนะ เดี๋ยวเราลองเอาอีกสักรอบแล้วกันครับ มันน่าจะออกนะ 70% เนี่ย เบาเสียงเลย โอ้โห เจอแต่ละตัว
ได้เล่นเป็นคนที่สาม
มีเมืองคูณอยู่นะ หนักเหมือนกันครับหนักเหมือนกันนะเจอเฮเลนเนี่ยน่าจะต้องกำจัดเฮเลนก่อนอะ เฮเลนเขาจี้ฟูมากอะ น่าจะต้องเชือดเฮเลนก่อนนะ เจอคำ status ไป ส่องหาพ่องโอ้โหโทษทีครับพี่ <laughs> ไม่น่าส่องเลยกู เขาจะสร้างตรงไหนอะ เดี๋ยวผมทอย6แล้วกันครับ ทอย4ซะงั้นออก4สร้างแล้วกันเนาะสร้างนี้แล้วกันครับ ปรับเบอร์2ออก4 12ไปลูก ผมจะเอามือแพงๆแล้วกันเนาะเอาตรงนี้แล้วกันครับ มา โอเค อ่ะเดี๋ยวผมจะลองตกเมืองเฮเลนดูนะฮะ เฮเลนมีตัดนางฟ้าหรือเปล่า โอ้ไม่น่าส่องเลยกู <laughs> ส่องหาพ่อง มีตัดนางฟ้าอยู่นะเฮเลน
ได้ยึดพื้นที่แล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
ไอ้ของฟ้าหรือของใครเนี่ย แบงค์หรือของนิว
ดวง
เฮ้ย
ของนิวมั้ง
ถุงเท้าของป๊า
แยกซะเอาเก็บไว้แล้วก็ไปใส่ในตู้นะ
ครับ อ่ะยอมไปทุบเมืองไป
7
อันนี้ของพี่แบงค์นี่ของพี่ นี่ของพี่ นี่เจ๊ป่าวะนี่ของพี่ อันนี้ก็ไม่ใช่นะแอปเปิลเลยเนี่ย โอ้โหเฮเลนเรา อย่างนี้หนักนะเจอเฮเลน
สร้างแลนด์มาร์ค
เมืองคู่ด้วยดิ2เมืองเลยอะแพงด้วยฮะเดี๋ยวผมจะลองตกดูแล้วกัน จะเบิ้ลไปถึงหรือเปล่า แต่ลายนู้นก็น่ากลัวนะเฮเลน
12
ชิบหายแล้วฮะโดนลายเนี่ย
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
ผมจะลองทอย4แล้วกันฮะ
4
กะจะลองเบิ้ล4แล้วไปดูดเมืองเขา มันต้องแช่แข็งก่อนนะไม่เขาตก อ่ะตรงนี้กันครับผมจะลองสไลด์ไปดูดไอเมืองคูณเขานะ แอปเปิลใช่หรอแอปเปิลไม่ใช่ อ่ะโอ้โหเคนนี่ล้มละลายเลยเหรอ <laughs> ล้มละลายเร็วไปไหม โอ้โหลงมือกันเรากันรัวๆ นางฟ้าขาดไหมเนี่ยตกทีเนี่ย ไม่ใช้นางฟ้าว่ะ อ่ะได้เกาะไปแล้วช่างมันเดี๋ยวเราทอย10แล้วกันครับ เบิ้ลหน่อยไหม อ่ะเดี๋ยวลองไปดูดเมืองคูณดูจะออกไหม นี่นะฮะออกด้วยนะฮะแต่เมืองแพงว่ะ เนี่ยออกนะเมืองคูณ จากเมืองเขาคูณ4ตอนนี้เหลือคูณ2นะครับ ถือว่าเด็ดนะถือว่าเด็ดอยู่ครับจี้นี้ มันดูดเมืองคูณเขาได้สบายเลยอะ ไม่ต้องกลัวเมืองคูณ80เลยอะ แต่เมืองเขาก็เยอะนะ เดี๋ยวต้องวางหลุมดำก่อนอะไม่งั้นเราตายแน่นอนอะ เพราะเขามีกล่องบินใช่ไหม หลุมดำก็ไม่มีประโยชน์เนาะ เขาไม่มีกล่องบิน เฮเลนนี่แลนด์มาร์กเยอะนะ ต้องระวังนะเฮเลนแลนด์มาร์กเยอะมาก ไปจุดสตาร์ทแล้วอะ โชคดีจังวะ เดี๋ยวเราทอย4ดีกว่าฮะเดี๋ยวผมจะลองวางหลุมดำดู หมวกเงียบกริบเลยอะ ตรงนี้แล้วกันครับ อ่ะ เผื่อเขา10มาเนี่ยจะได้สไลด์ลงหลุมดำเรา น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
ไปไหนวะตา ไปไหนวะ
หมวกเรานี่เงียบกริบเลยฮะไม่ออกเลย เฮเลนออกดีมากอะหมวกอะ ตายอย่างนี้ตาย ตายยังเครียด เขาไม่ตกเมืองเราเลยอะ เบิ้ล2แล้วกันเนาะ เนี่ยคือหมวกเราไม่ออกจริงนะเนี่ยทอย โคตรเน่าอะ น่าจะไม่รอดครับตานี้นะน่าจะแพ้ เกมไม่อวยเราเลยอะเกมไม่อวยจี้ใหม่เลยอะ ต้องยอมจริงครับตานี้เขา เมืองแลนด์มาร์คเขาเยอะด้วย ต้องกำจัดเฮเลนก่อนอะ แต่คือดูหมวกเขาสิครับออกรัวๆ
มาฟันเหลือง
ต้องยอมอะหมวกออกขนาดนี้ต้องยอม ไม่ให้แล้วกัน
มันก็ไม่เข้าใจแล้วว่ามันจะนี่จะนี่
เผื่อเขาฟุกมาตก
นู่นนี่จะนู่นนี่นู่นนั่นนู่นนี่
<laughs> หมวกมารัวๆต้องยอมจริงอะไม่ไหว แลนด์มาร์กมาอีกฮะ
อะไร
ไม่ไหวครับต้องเจออย่างนี้ต้องยอม
เอาฟันเหลืองอะ มัน stream เออ แล้วมัน stream จากร้านเกม
จะไปกันยังไงดีล่ะจังหวะนี้ เขาก็จบข้างหน้าได้อยู่ดีปะ
แต่แม่งซับโคตรเยอะเกือบหมื่นอะ
โอ้อย่างนี้ต้องยอมอ่ะ จบไม่ได้ฮะจบไม่ได้จริงๆเจออย่างนี้ แล้วหมวกเสือกมาออกตาที่เราทอยพลาดนะ อ่ะยอมตอนนี้ต้องยอมสู้ไม่ไหวสู้ไม่ไหว แต่ถือว่า จี้นี้มีประโยชน์ไหมก็ พอเล่นได้นะจี้นี้นะ ขนาดเดี่ยวสี่ผมยังไม่ค่อยจะตกเมืองเขาเลย1-1นี่คงไม่รอดอ่ะ จะเบิ้ลมันยังไงล่ะ แช่แข็งก็ยังไงก็แพ้อ่ะ นะฮะดูดเมืองคูณมานะครับ ถือว่าดีนะจี้นี้เด็ดอยู่เหมือนกัน อ่ะ ทอยไม่ค่อยจะลงจริงอ่ะอีเจี๊ยบเรา ยอมตอนนี้ยอม ดูดเมืองคูณเป็นเมืองที่แพงที่สุดนะครับจี้นี้นะ ถือว่าเด็ดนะจี้ถือว่าเด็ด แต่ตอนนี้น่าจะแพ้อะ สู้เมืองเขาไม่ไหวเมืองเยอะมาก ยอม อ่ะ ก็เป็นว่า จี้ใหม่เนี่ยเดี๋ยวมาฟังสรุปกันก่อนนะครับว่ามัน work ไหมนะฮะ เดี่ยวสี่ work แน่นอนครับจี้ใหม่เดี่ยวสี่ work มากแต่ถ้า1-1เนี่ยผมมองว่าไม่ work นะฮะ1-1อย่าไปใส่เล่นเลยครับเปลืองช่องจี้มากเลยนะฮะ คือขนาด เดี่ยวสี่เนี่ยผมยังไม่ค่อยจะตกเมืองเขาเลยอะ <laughs> แล้วนานๆตกทีนะฮะ บางทีก็ไม่ออกนะ 70% แต่1-1เนี่ยไม่เหมาะแน่นอนแต่เดี่ยวสี่นี่น่ามาเล่นนะถือว่าเด็ดนะครับที่ใบนี้ ก็ ใครสายเดี่ยวสี่เนี่ยก็ลองหาจี้ใหม่มาเล่นได้นะครับก็ work นะเดี่ยวสี่ work มากนะครับเดี๋ยวจะ มาทำคลิปเกียร์รีวิวอีกครั้งแล้วกันครับแล้วก็จะเรียกเป็นจี้ใหม่นะ ก็คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนละกันครับก็พอรีวิวเป็นแนวทางนะว่าควรหาไหมควรจะเอาไหม ก็ สำหรับผมควรหานะควรหาเพราะมันหาง่ายด้วยอีเวนต์เนี้ย สุ่มจี้เปิดได้ S บวกนะถือว่าดี เด็ดเหมือนกันครับจี้ใหม่นะแต่ option ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็ต้องหา option ที่มันพอเล่นได้นะครับอ่ะ ก็ ใครยังไม่ได้ขอได้นะครับอ่ะก็คลิปนี้มาสั้นๆนะครับประมาณ17นาทีเนาะอ่ะเดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้าครับผม ก็คลิปนี้ลาไปก่อนครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อติดตามคลิปใหม่นะครับอ่ะ เจอใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ